คู่ต่อไปครับอรัญใหญ่ ทีมงานอรัญใหญ่ติดต่อประชาสัมพันธ์ส่งเดิมพันครับ อรัญใหญ่ พงศกรสอสึนามิ ลำไล่ใบก็สวยงามเมื่อสักครู่ครับก็ถือว่า มวยคู่เอกประเภทเบอร์หนึ่ง ในรุ่นใหญ่ๆแบบนี้ รุ่นใหญ่ๆแบบนี้อนุรักษ์ไว้นะครับให้ต่อยกับฝรั่ง นี่ทางฝ่ายแดงครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนายตั้งสิงห์ได้ดุลยศิลป์ องค์อ่านพระคาถานะครับ โอ้ ครับแฟนมวยที่รบกับข่าวสำหรับแฟนมวยนะ ทางด้านน้ำเงินนี่ ล่าฝันชอเกตมีนาครับ ใจถึงนะ เอาค่าตัวเล่นนำพันตัวเองเลยครับ แล้วก็ถือว่าใครอยากมีเอี่ยวด้วยก็ตามติดติดต่อเลยครับทางด้านของน้ำเงิน นี่ข่าวตรงนี้แจ้งให้แฟนมวยรับทราบ ก็ถือว่านักมวยใจถึงอีกครั้งหนึ่ง มันต้องได้แบบนี้ครับ ใจเกินร้อย หมดไปแล้วหนึ่งยกยังไม่ได้ทำอะไรกันครับมองหน้ากันมองไปมองมาเอาออกคนละตีนสองตีน นะครับ เดี๋ยวดูยกสองต่อครับเอาคู่ต่อไปเป็นอรัญใหญ่ส่งเดิมพันครับ นี่อาคังมาแล้วนะ อรัญใหญ่พงศกรสอสุนามิ ถามบ่อยๆนะครับต่อยเมื่อไหร่ครับมีเดิมพันมาวางครับถึงเวลาแล้ว ก็ฝากรายการต่อไปครับทางด้านของมวยต้มจ้ามวยไทยไปตั้งแต่หัวค่ำหัววันครับให้เด็กต่อยตั้งแต่หัววัน ถ้าพาเด็กไปต่อยนะครับให้โอกาสนักมวยคนรุ่นใหม่ พาเด็กไปต่อยเด็กๆมีปัญหาเยอะ เดี๋ยวมาชิงต่อยแล้วก็ต่อยรอบเด็กนะครับเดี๋ยวกลัวเด็กตกนอนไม่ใช่เลยครับ สงสารวัยเด็กนะโปรโมเตอร์หรือว่าฝ่ายปกครองเนี่ยเขาลงเวลาให้แน่นอนแล้วครับอย่างรายการในหลายรายการเด็กต่อยตั้งแต่ห้าโมงเย็นหรือว่าหกโมงเย็นก็รีบไปครับรีบต่อยรีบเสร็จ เป็นต้นกล้ามวยไทยพาเด็กไปต่อยนะครับ เป็นบางรายการแล้วครับบางรายการโปรโมเตอร์ดีเข้ม นะครับ ยกที่สองครับ โอ้ย ได้บอกผมรถเห็นแล้วครับ นี่ครับเป็นลีลามวยเอาแยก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 เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับกลางเวที โอ้ยเข่าครับ หมดยกที่สองครับอ่าผ่านไปแล้วสองยก เห็นอะไรออกมาดีๆหลายสิ่งหลายอย่างครับรุ่นใหญ่ใส่กันเสียงดังฟังชัด อ่าแฟนมวยรู้กันครับอ้าว ขอบคุณแฟนๆมวยที่เคารพครับ อ่าก็นำเรียนว่า อ่า นักมวยรุ่นเล็กต้นกล้ามวยไทยไปต่อยหลายๆรายการก็พยายามพาลูกพาหลานไปใต้อ่าไปตั้งแต่หัวค่ำหัววันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็แล้วแต่ ผมเป็นโปรโมเตอร์ผมก็จะจัดเอาแบบนี้แหละครับถ้าไปช้า มาชิงต่อยผมก็จะปัดรายการออกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำแบบนี้แหละ เพราะว่ามวยเล็กก็ให้ หัวหน้าคณะนะครับพาไป จะมาขับเคี่ยว ทางด้านของโปรโมเตอร์หรือว่าจะมาขับเคี่ยวทางด้านของโฆษกเมื่อไรจะเอาขึ้นครับ ผมนำเรียนว่าทางด้านของมวยเล็กอยากจะให้ขึ้นแต่ว่าก็ต้องขึ้นก่อน นะครับถ้าดึกมาเด็กๆตกนอนนะครับขอบคุณครับ ยกที่ ป้ายยกครับป้ายยกต่อไปเป็นยกที่สามนะครับ โอ้ ผ่านไปแล้วอีกสามยกโอ้โหเป็นครับแฟนมวยที่เคารพ ก็จะว่าไปครับไปให้ใจไม่ได้ชมกัน ของจริงครับไม่ใช่ของเล่นของจริงนี้ เอาเป็นครับทางด้านของอรัญใหญ่ คู่ต่อไปต่อยกับอาคังครับ อาคังเขามีเดิมพันมาแล้วอรัญใหญ่ครับส่งเดิมพันด่วน มาครับตามดูยกสี่ <laughs> โอ้ยาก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  กำปั้นเหล็กกับรถเบนซ์มีลำพันส่งมาครับมวย อ่าแปดสิบห้ากิโลกรัมครับมวยยักษ์มวยยักษ์ นี่ก็ถือว่าวันนี้ทางด้านของ โปรโมเตอร์ท่านผู้กองจำหลักครับโอ้ยเห็นแล้วก็ ถือว่าเป็น ความสุขทางด้านของโปรโมเตอร์ที่ได้จัดงานฉลอง เจ้าปู่ นะครับ ก็ถือว่าความสุขความมั่นใจของแฟนๆมวยได้ชมมวยกัน แล้วก็ทางด้านของ อาจารย์ชิดชัยผู้กองจำหลักมี ลูกเจ้าปู่คุณเป้งลูกหลาน ได้ทำสิ่งนี้ให้แฟนมวยชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับ มีลูกมีหลานมีทุกทุกท่านเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็น พ่อพระ ของคนมวยแล้วก็พ่อพระของโลกโลกยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ แม่ ผ่าน โอ้ กรรมการรับคะแนนชูมือไปที่ น้ำเงินครับล่าฝันชอเกตุนามวยคู่นี้เรียนเชิญยานยุทธ